สวัสดีค่ะ พบกับ Everyday English นะคะ ภาษาอังกฤษดีๆ ที่สามารถนำไปใช้ในการเรียน แล้วก็ในการดำเนินชีวิตประจำวันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามีประโยคภาษาอังกฤษที่เราพูดกันบ่อย แล้วก็คุ้นๆนะคะ คุ้นเคยใช้กันตลอดเลย แต่ว่าพูดอีกทีได้หรือเปล่า
ทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอน่ะยังรักกันอยู่
บางทีมันพูดซ้ำๆๆๆแล้วมันก็ไม่สื่อความหมายที่มันชัดเจน เรามาดูกันนะคะว่ามีประโยคอะไรบ้าง อย่างในประโยคแรกนะคะถ้าเราต้องการที่จะบอกกับเพื่อน อุ้ยเธอเรียนเก่งจังคำว่าเธอเรียนเก่งจังเนี่ยปกติเราก็จะใช้คำว่า you are the best at school การที่เราไปบอก you are the best at school มันเหมือนกับแบบเป็นการเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วเขาดีที่สุด แต่ว่าเราอะต้องการที่จะพูดแค่ว่าเขาเรียนเก่ง เราสามารถที่จะพูดเป็นประโยคใหม่ได้ว่า you earn the top score in the class เธอได้คะแนนเยอะก็คือเธอเรียนเก่ง อย่าลืมนะคะ เวลาที่เราพูดถึงคะแนนเนี่ยเราไม่ได้ใช้คำว่า get นะคะเราใช้คำว่า earn เพราะคะแนนแต่ละคะแนนเป็นสิ่งที่เราได้มาจากความมุมานะ ก็เลยใช้ verb คำว่า earn นั่นเองค่ะ ในประโยคแรกค่ะ ประโยคที่ 2 ค่ะที่เจอบ่อยๆเลย ก็คือว่าเธอสอบผ่านฉลุยเลย ปกติเราจะใช้คำแบบนี้ค่ะว่า I think you passed the test well แต่รู้สึกมันไม่สะใจ มันยังไม่สื่อความหมายว่าผ่านฉลุย ถ้าเราต้องการที่จะบอกว่า โอ้โห ผ่านไปแบบเนียนๆเลยเนี่ย เราก็จะบอกว่า you passed the test in a flying colors in a flying colors เนี่ยก็แปลว่าฉลุยเลยนะคะ คือห่างไกลกับคนอื่นมากเลย ต่อมานะคะในคำที่3นะคะก็คือการเรียนแบบท่องจำเวลาที่เราพูดว่าเนี่ยฉันเรียนมาแบบท่องจำเราก็มักจะใช้คำว่า I learned the idioms by memory เรียนแบบท่องจำนะคะจำ memory นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะใช้อีกอย่างหนึ่งได้ แล้วก็ความหมายมันดูชัดกว่า I learned the idiom by heart by heart เนี่ยนะคะก็คือการเรียนรู้แบบท่องจำซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกว่าจะจำได้นะคะ แล้วก็สำนวนที่ 4 ค่ะ ที่เจอบ่อยๆเลยก็คือขอให้เธอโชคดี หลายคนรีบตอบเลยใช่ไหมว่า I wish you luck แต่ว่าถ้าเราต้องพูดบ่อยๆ เจอทีไรก็ I wish you luck เนี่ยนะคะมันก็น่าเบื่อ มันยังมีอีกประโยคนึงอะค่ะที่สื่อความหมายว่าอยากให้เธอโชคดีเนี่ยนะคะ break the leg เห็นสำนวนอันนี้นะคะ อย่าไปคิดว่าขาหักเชีย break the leg แปลว่าขอให้เธอโชคดี I hope you do very well break the leg ขอให้เธอโชคดีเนี่ยค่ะ ต่อไปสำนวนที่ 5 นะคะ เป็นสำนวนที่เราต้องการสื่อความหมายว่าโกรธมาก พอรู้เรื่องนี้แล้วฉันปี๊ดแตกเลย idiom ของคำว่าปี๊ดแตก drive me up on the wall แปลว่าปี๊ดแตกเลย สำนวนที่ 6 ค่ะ ก็คือสำนวนที่บอกว่าเธอทำให้ฉันรอเกอร์พูดถึงคำว่ารอหลายคนก็จะนึกถึงคำว่า waiting for ใช่ไหมคะ you make me waiting for you ใช่ไหมคะ มันยังไม่สะใจค่ะ มันยังไม่สาแก่ใจ เพราะเราต้องการสื่อความหมายว่าเนี่ยฉันรอทั้งนั้นฉันรอเกอร์เราพูดไปเลยว่า you stood me up แปลว่าเธอทำให้ฉันรอเกอร์ และสำนวนที่ 7 นะคะ เป็นสำนวนที่เราต้องการที่จะสื่อว่าอย่าหาเรื่องได้ป่ะ ซึ่งเราเนี่ยนะคะสามารถที่จะสื่อความหมายของคำว่าอย่าหาเรื่องได้ป่ะออกมาเป็นภาษาอังกฤษในประโยคที่บอกว่า Don't put me in the position like this อย่าทำให้ฉันต้องมีปัญหาได้ไหม Don't put me in the position like this ลองฝึกนำไปใช้กันดูนะคะ ในสำนวนภาษาอังกฤษที่เราได้ใช้แน่นอนในชีวิตประจำวันนะคะ ถ้าเราเนี่ยต้องการที่จะพูดให้มันดู relax ต้องการที่จะสื่อความหมายเป็นกันเองนะคะคำศัพท์พวกนี้แล้วก็idiom พวกนี้จะช่วยทำให้เราสื่อสารได้เข้าใจกันมากขึ้นเลยละค่ะ เพราะว่าภาษาอังกฤษไม่ได้เป็นเพียงแค่คำศัพท์ ในภาษาอังกฤษแต่ละคำนั้นมีโทน มีอารมณ์อยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นฝึกใช้ให้ถูกโทน แล้วก็จะใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างธรรมชาติค่ะสำหรับวันนี้จากกันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ